ไม่รู้ซื้อไปได้ยังไงแม่งโดนป้ายยาเปล่าไม่รู้นะครับมาดูชิ้นนี้ครับ Black Cat Black Cat Black Cat วันนี้นะ Batcat Museum and Toy Thailand พี่แบทแมวเนี่ยก็จะมาทำอะไรที่แบบว่าอยากจะทำมานานแล้วนะครับโอ้ย เบิร์ดกะโหลกไอ้พิกาจูไม่เห็นเรียกแขกเลยวันนี้นะพี่แบทแมวจะมาทำคลิปจะมาบอกว่ามีของเล่นอยู่ประมาณของแบทแมนแล้วกันที่สะสมมา ยี่สิบ ปีเนี่ยมันจะมีบางตัวที่มีประวัตินะบางตัวที่แบบว่าได้มาแล้วรู้สึกแบบว่าฟินอ่ะเดี๋ยวจะมาดูกันเลยเดินไปตัวไหนแล้วรู้สึกอะไรยังไงก็จะพูดอย่างนั้นออกมาเลยดีไหมเพื่อนๆจะได้เห็นเก็บแบบ real collection ไม่ใช่ real size beauty นะ real collection อ่ะเริ่มเลยครับนี่ นี่ได้มาจากฟิลิปปินส์นี่ส่งมาจากฟิลิปปินส์ที่สำคัญคือเออเออถอดหัวได้ด้วย <laughs> นี่ถอดหัวได้ด้วยแบทแมนคนหิ้วคนหิ้วหัวไม่เคยถอดให้ใครดูเลยนะเนี่ยนี่ครับได้มาจากฟิลิปปินส์นะนี่คือมองหน้าทำไมมองหน้าทำไมพี่แมทรักนะรักนะนะครับใส่หัวไว้ก่อน อืมอ่าไปไปดูชิ้นที่สองกันทางนี้นะครับ เนี่ยตัวนี้ที่มันแบกแบกอันนี้ designer toy นะตอนได้มาก็ยังงงๆเลยซื้อมาทำไมจริงๆอ่ะตัวนี้ผู้หญิงเนี่ยหัวมันจะเด้ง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 แบกกันไปแบกกันไปนะตัวนี้ก็ชอบมากแล้วแล้วก็มีตัวนี้ด้วยคู่นี้คู่นี้นะครับมันอยู่ในนิตยสารเก่าของของฝรั่งเขาอะหน้าตามันกวนไหมหน้าตากวนไหม
หน้ามันแก่
เออหน้ามันแก่นะแบทแมนแก่ๆนะนี่ก็คือคู่นี้ได้มาก็ประทับใจมากนะครับเออรักมาก
ทำไมได้มายากเหรอ
โอ้ก็โอเคนะก็มันได้ไม่ยากหรอกแต่ว่ามันกวนตีนดีอะนะไม่รู้ซื้อไปได้ยังไงแม่งโดนป้ายยาแบบไม่รู้นะครับมาดูชิ้นนี้ครับถ้ำนี้อ่ะที่มีสไปเดอร์แมนมันโหนลงมาเนี่ยจริงๆแล้วมันมีแบทแมนอยู่ข้างหลังนะถ้ำนี้เป็นของกัปตันแอคชั่นนะไม่รู้ซื้อมาได้ยังไงนะครับสี่แสนบาท
สี่แสนบาท สี่แสนบาท
ทุกวันนี้ยังมานั่งงงๆอยู่เลยว่าซื้อมาได้ยังไง
ขอดูมือหน่อยได้ไหมพี่
อ่านะฮะโดนป้ายยาป่ะ
ถลอกหรือเปล่าเนี่ยเลือดซิบๆเลยนะ
เออเลือดซิบๆเลยครับเนี่ยชิ้นนี้ก็สี่แสนนะไม่รู้ได้มายังไง โอ้ยเซ็งมากเซ็งมากดิ
อืม ตอนนี้ไปขายได้ได้ตังค์มากขึ้นเหรอพี่
ไม่รู้เหมือนกันมีที่เขี่ยบุหรี่ด้วยเฮ้ยไม่ใช่ นี่มีคนทำบุหรี่หกเข้าไปด้วย
บุหรี่หกอย่างเงี้ยสี่แสนบาทเนี่ยนะ
เออสี่แสนบาทโอ้ยแพงมากแต่จริงๆแล้วแบบว่ามีหลายๆอันเลยนะที่แบบว่าไม่รู้ซื้อมาได้ยังไงจริงๆมันหน้ามันเป็นปิกาจูใช่ไหมแต่จริงๆแบบ ปิกาจูมันตัวเหลืองๆเนี่ยเห็นมันตั้งอยู่นะครับเขาทำขายกันมาตัวเหลืองๆนะพี่แบบแบทแมวบอกว่าอยากได้แบทแมนนะทำให้มีอยู่ตัวเดียวนี่ ทำลายแบทแมนปิกาจูเดี๋ยวดูหางก่อนนี่ก็ชอบ
อ่ะก็ทำมาให้เหรอพี่
ร้านทำให้
เท่าไหร่อ่ะตัวเนี้ย
โอ้ตัวนี้ไม่แพงอะครับสองหมื่นห้านะใช่เหมือนตัวเมื่อกี้สี่แสน
ไม่เหมือนตัวเมื่อกี้
แม่งโคตรเซ็งอีนี่ที่มันงองอนี่คือลมมันออกนะพี่เป่าเป่าเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเป่าทีหนึ่งแล้วก็เอาสกอตเทปมาติดใช่ไหม
อ่า
มันก็ติดไม่อยู่แม่งลมก็ออกตลอดเวลาแต่แบบมันต้องมีเพราะเด็กๆอ่ะของเล่นชิ้นแรกเป็นตุ๊กตายางนะเป็นตุ๊กตายางของซูเปอร์แมนได้มาจากงานกาชาดได้มาเสร็จน้องสาวนะเอาเข็มเข็มหมดมาเจาะเจาะเจาะ <laughs> สมัยก่อนเด็กๆแล้วสามสี่สิบปีที่แล้วฮะนี่แต่ว่านี่เดี๋ยวต้องเอามาเป่าอีกแล้วเออเป็นของเล่นที่จัดแสดงก็ต้องเป่าตลอดอะคิดดูเลย
ตุ๊กตายางผมคิดได้แต่เรื่องไม่ดีเลยพี่
อืม นั่นนั่นน่ารัก คันเล็กคันเล็ก Batmobile เห็นไหมคันนี้คันเล็กๆนี่คันนี้เห็นเห็นไอ้ตรงปีกข้างหลังมันไหมเห็นไหมฮะที่มันเป็นพลาสติกสองอันเนี่ย
เนี่ย อืม
พี่ตัดเองนะเนี่ยพี่เอาเลื่อยมาฉลุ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 แล้วก็เอากระดาษทรายมาฝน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 แล้วก็เอากาวมาติดมันไม่มีมาอุ้ยเนี่ยรู้เปล่าที่มันไม่มีมานี่นะมันมีแต่ตัวมานี่สองหมื่นถ้ามันมีไอ้ปีกสองข้างนี่มานะหกหมื่น
หกหมื่น หกหมื่น
ก็เลยตัดสินใจเอาสองหมื่นแล้วก็มาเหลาปีกเอานี่คันนี้คันนี้
อืม ฉลาดมากครับพี่
ครับผมนี่นี่นี่ปีกสี่หมื่นใช่ใช่ใช่ อันนี้ก็มีความลับจะบอกนะเวลาใครมาเที่ยวจะถามว่าให้ดูสองตู้นี้คิดว่าของเล่นนะตัวไหนแพงสุดในสองตู้นี้นี่คือของเล่น Mego Toy นะปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม หรือว่า สี่สิบแปด ปีที่แล้วอันนี้เป็นเขาเรียกว่าแบบสร้างมาตั้งแต่แบบพี่แบทแมวยังเพิ่งเกิดอ่ะ
เมโก้ทอยคืออะไร
เมโก้ทอยคือเป็นของเล่นนี่ไงตุ๊กตาอย่างนี้เลยเป็นของเล่นรุ่นเก่าเออในนี้อ่ะเพื่อนๆดูว่าตัวไหนที่แพงสุดนะครับเฉลยเลยนะครับไม่รู้ว่าโดนป้ายยามาเปล่านะครับนี่เห็นแคทวูแมนไหมตัวข้างในเนี่ย แปดพัน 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 เหรียญสหรัฐ
แปดพันเหรียญสหรัฐเออเออสามแสนสามแสน สองแสน
สองแสนสี่
ผมว่านู้นพี่โดนโดนป้ายแล้วอันนี้พี่น่าจะ
โดนเหมือนกัน อยู่บนหัวเลยกล้องกล้องอยู่บนหัวเลย ตกกลางคืนมานะเวลาลงมาดูของเล่นนะนี่สายไปสายมาสายไปกลางคืนนะนี่นี่คือเป็นของเล่นวินเทจนะครับคาดว่าเจ้าของเก่าคงตายหมดแล้วครับไม่เหลือแล้วครับเนี่ยมาพร้อมบินเจ้าของเก่า
ใช่ไหม จริงครับพี่
ใช่แต่ว่าพี่แบทแมวไม่กลัวหรอกเพราะพี่แบทแมวอ่ะไม่เคยกลัวผีฮะกลัวแต่ซอมบี้ตัวนี้ฮะชอบตั้งแล้วล้มใส่เด็กเนี่ยแต่มันเป็นไฟเบอร์นะมันก็ไม่หนักหรอกแต่มันล้มใส่เด็กแบบล้มอย่างเงี้ยทีนี้แก้ปัญหาโดยยังไงฮะนี่มัดเอ็นไปแล้วดูนะโอ้ยไม่มีล้มแล้วนะครับงานนี้นะครับแก้ไขปัญหาแล้วแล้วก็มาปิดคลิปนี้โดยที่ทุกคนคาดไม่ถึงนะมาเที่ยว Batcat Museum นะทำไมพี่แมวถึงไม่กลัวผีผีฝรั่งรู้ไหมอยากรู้ป่ะทำไมถึงไม่กลัวผีฝรั่ง
ไม่พี่
อยากรู้ฮะ พอพี่แมวมีนี่หลบอยู่ที่ไม่มีใครเห็นมาก่อนสังเกตไหมนี่คือแบทแมนเวอร์ชันพิเศษสุดคลาสสิกของพี่แบทแมวเอามาป้องกันผีฝรั่งที่เป็นเจ้าของของเล่นแบทแมนที่มาจากทั่วโลกไม่กลัว เฮ้ยมาดูกันเลยนะครับที่ Batcat Museum Toys Thailand หัวหมากบางกะปินะซอยรามสิบสี่นะเปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์ สิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นมาดูไอ้ตัวเกรียนๆเนี่ยแปดเจ็ดแปดเก้าตัวนี่แหละที่แบบว่าทั้งโดนป้ายยาซื้อทั้งซื้อมาได้ยังไงทั้งฟินนะถอดหัวได้ด้วยหลายๆอย่างนะบางตัวก็ต้องเป่าลมตลอดเลยอ่ะมาดูกันได้นะครับตั้งใจทำให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ Batcat Museum Toys Thailand กดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe กดอะไรมีอะไรก็กดให้หมดเลยนะครับแล้วเจอกันนะครับเมียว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  เมียว Batcat Batcat Batcat
ทำไมมันแพงจังอะพี่
อืมแพงไหม
แพงสี่แสน
ครับก็คือทำไมมันถึงแพงรู้ป่ะถ้าคุณน่ะไปประมูลของใน eBay นะ คุณเปิดเข้าไปดูใน item นี่นะเรียกว่าแบทมอน แบทมอนไม่ใช่แบท เปิดเข้าไปดูใน item Batman Vintage Toy ของ Ideal Toy Collection ปี หนึ่งเก้าหกหก นะ คลิกเข้าไปดูเลย item นี้นะ ยี่สิบ ปีเห็นอยู่อันเดียว ที่มีมาประมูล ส่วนเห็นอีกอันนึงอยู่ที่ไหนรู้ป่ะ
ที่ไหนพี่
ในหนังสือครับ